เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวทิตยาสุขจิต
ครับผมนาย PEERAPONG KAN-IN
ดิฉันนางสาวสุพิดาจงใจงาม
ดิฉันนางสาวเสาวภา เสมียนรำ ดิฉันนางสาวประกายดาว ปฏิตัง
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ เรื่องพัฒนาระบบเปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากการเปิดปิดสวิตช์ไฟด้วยมือถือของตัวเอง อาจทำให้ใครหลาย ๆ คนไม่สะดวกที่จะเปิดปิดได้ ในช่วงเวลาที่กำลังยุ่งกับงาน หรือไม่ว่าง เพราะกำลังทำสิ่งต่าง ๆ อยู่จึงไม่สามารถที่จะมาเปิดปิดได้ จึงทำให้เรามีแนวคิดที่จะพัฒนาระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ ผ่านโทรศัพท์มือถือ ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวช่วยในการเปิดปิดไฟให้แก่เรา เพื่อที่จะช่วยสร้างความสะดวกสบายและลดระยะเวลาในการที่จะต้องเดินไปถึงสวิตช์ด้วยตนเอง วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อสร้างระบบเปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือ สอง เพื่อสร้างความสะดวกสบายในการเปิดปิดไฟ สาม เพื่อลดระยะเวลาในการจะต้องเดินไปถึงสวิตช์ด้วยตัวเอง สี่ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนโค้ด ห้า เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สมมติฐาน การศึกษา เพื่อการเขียนโค้ดที่เข้าถึงได้ง่าย สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตของขอบเขตการศึกษา สามารถเขียนโค้ดออกมาเพื่อเปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือได้จริง ขอบเขตของโครงงาน หนึ่ง ระยะเวลาในการดำเนินงานคือ ระหว่าง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง สถานที่การดำเนินงานคือ โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ ตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ สาม แหล่งศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลคือ หนังสือ คุณครูที่ปรึกษาโครงงาน อินเทอร์เน็ต ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ส่วนรวม สอง นักเรียนได้รู้จักปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง และรู้จักเสียสละประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม สาม นักเรียนรู้จักสร้างความสามัคคีให้เกิดในหมู่คณะ สี่ นักเรียนจะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพในสังคมต่อไป ห้า นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หก นักเรียนเขียนโค้ดออกมาเพื่อเปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือได้จริง
ความหมายและความสำคัญของโครงงานคอมพิวเตอร์ โครงงานหมายถึงงานหรือกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทำการศึกษาค้นคว้าและฝึกปฏิบัติด้วยตนเองตามความสามารถ ความถนัด และความสนใจ โดยอาศัยกระบวนการต่างๆ ตามธรรมชาติของสาขาวิชาที่เรียน เพื่อศึกษาหาคำตอบในเรื่องต่างๆ ที่สนใจ เช่น โครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานอาชีพ โครงงานภาษาไทย โครงงานคณิตศาสตร์ โครงงานภาษาอังกฤษ โครงงานคอมพิวเตอร์ นักเรียนจึงสามารถปฏิบัติกิจกรรมโครงงานได้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กระบวนต่างกระบวนการต่างๆ ที่นำมาใช้ทำโครงงานมีทั้งกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการแก้ปัญหาในการทำงาน กระบวนการสืบค้น หรือกระบวนการอื่นใดที่ทำให้ได้คำตอบหรือผลงานตามวัตถุประสงค์ของโครงงาน ความสำคัญของโครงงานคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ช่วยให้สามารถนำความรู้ ความชำนาญ และทักษะในการนำระบบคอมพิวเตอร์ไปใช้ในการแก้ปัญหา ประดิษฐ์คิดค้น หรือค้นคว้าหาความรู้ต่างๆ ด้วยตนเอง สอง ช่วยส่งเสริมและพัฒนาทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหา การตัดสินใจ รวมทั้งความสามารถในการสื่อสาร สาม ทำให้นักเรียนมีโอกาสได้แสดงศักยภาพของตนเองในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ สี่ ทำให้นักเรียนมีโอกาสได้ศึกษาค้นคว้า และเรียนรู้ในเรื่องที่สนใจได้ลึกซึ้งกว่าการเรียนในห้องเรียนตามปกติ ห้า ช่วยส่งเสริมการศึกษาและการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หก ช่วยส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในทางสร้างสรรค์ และมีรายได้ระหว่างเรียนจากโครงงานคอมพิวเตอร์ เจ็ด ช่วยส่งเสริมการพัฒนาสื่อทางการศึกษาจากความร่วมมือของนักเรียน โรงเรียนและชุมชน หลักการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ หนึ่ง เป็นกิจกรรมอิสระที่เกิดขึ้นจากความต้องการของผู้ทำโครงงานคอมพิวเตอร์ ทั้งในการวิเคราะห์ปัญหา การวางแผน การดำเนินการ การนำเสนอ และการสรุปผลโครงงาน สอง สามารถเลือกทำโครงงานเป็นรายบุคคล หรือเป็นกลุ่มได้ตามความสมัครใจ ในกรณีทำเป็นกลุ่มต้องแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้ชัดเจน ด้วยหลักการของกระบวนการกลุ่ม สาม ต้องเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ และเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีสารสนเทศ สี่ ต้องมีที่ปรึกษาโครงงานที่ประกอบด้วยครูผู้สอนหรือผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ หรือด้านการทำโครงงาน ห้า จุดมุ่งหมายสำคัญของการทำโครงงานคอมพิวเตอร์คือ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงในการใช้ระบบคอมพิวเตอร์แก้ปัญหา ประดิษฐ์คิดค้น หรือค้นคว้าหาความรู้ต่างๆ ตลอดจนการแสดงผลงานของตนเองไม่ใช่เพื่อการส่งเข้าประกวด หก การนำเสนอและการเผยแพร่โครงงานคอมพิวเตอร์ เป็นหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่การประเมินผลเพื่อพัฒนาโครงงาน ประเภทของโครงงานคอมพิวเตอร์ โครงงานคอมพิวเตอร์จำแนกออกเป็น ห้า ประเภทตามวัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน ดังนี้ หนึ่ง โครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษา สอง โครงงานพัฒนาเครื่องมือ สาม โครงงานการทดลองทฤษฎี สี่ โครงงานประยุกต์ใช้งาน ห้า โครงงานพัฒนาเกม
วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ดาวน์โหลดแอป KidBright สอง เปิดโปรแกรม KidBright สาม เข้าเมนูพื้นฐาน เอา แอล อี ดี สิบหกคูณแปด ออกมา สี่ เข้าเมนูพื้นฐาน เอาวนรอบต่อเข้ากับ แอล อี ดี สิบหกคูณแปด ห้า เข้าเมนูตรรกะ เอาท่าทำออกมา หก เข้าเมนูตรรกะ เอาสวิตช์หนึ่งกดต่อเข้ากับท่าทำ เจ็ด เข้าเมนู ไอ โอ เอาเขียน ยู เอส บี สถานะเปิด ต่อเข้ากับท่าทำ แปด เข้าเมนูตรรกะ เอาท่าทำออกมา เก้า เข้าเมนูตรรกะ เอาสวิตช์สองกดต่อเข้ากับท่าทำ สิบ เข้าเมนู ไอ โอ เอาเขียน ยู เอส บี สถานะปิด ต่อเข้ากับท่าทำ สิบเอ็ด เลือกรูปตามที่ตนเองสนใจ สิบสอง กด คิว อาร์ Code เพื่อนำมาสแกนในโทรศัพท์มือถือ เพื่อเปิดปิดไฟอัตโนมัติ ขั้นตอนการปฏิบัติ หนึ่ง จัดตั้งกลุ่มสมาชิก สอง จัดตั้งหัวหน้ากลุ่ม ตามที่วางแผน สาม หาหัวข้อโครงงานที่สนใจปฏิบัติโครงงาน สี่ แบ่งหน้าที่ในการศึกษาค้นคว้าข้อมูล ห้า รวบรวมข้อมูลและนำมาพิจารณาลงมือปฏิบัติงาน หก ตั้งงบประมาณ เจ็ด จัดสรรซื้อวัสดุอุปกรณ์ แปด ลงมือปฏิบัติโครงงาน ตามที่วางแผน เก้า จัดทำรูปเล่มประกอบโครงงาน สิบ ตรวจสอบโครงงานและรูปเล่มโครงงาน สิบเอ็ด นำเสนอโครงงานหน้าชั้นเรียน ระยะเวลาและสถานที่ดำเนินงาน ระยะเวลาระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานที่ดำเนินงาน โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ ตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์
เครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการศึกษา บอร์ดคิดไบต์ สามสิบสอง ไอ โทรศัพท์มือถือ ไม้ เพาเวอร์แบงค์ ไหมพรม ลูกบอลยาง ไม้บรรทัด ตลับเมตร โน้ตบุ๊ก หลอดไฟ ยู เอส บี ไม้ทำฐาน แอปคิดไบต์ กาว ที โอ เอ น็อต สว่าน วิธีการดำเนินงาน ระยะที่หนึ่ง ขั้นเตรียมการ ผู้ร่วมโครงการร่วมประชุมปรึกษาและหาข้อสรุปเพื่อกำหนดกำหนดวัตถุประสงค์ วางแผนงาน กำหนดขอบเขตการทำงานและกำหนดบทบาทหน้าที่การทำงานของสมาชิกใน ในโครงพัฒนาระบบเปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือ ระยะที่สอง ขั้นปฏิบัติการ สมาชิกภายในกลุ่มติดต่อกัน เพื่อที่จะลงมือปฏิบัติกิจกรรมตามแผนการดำเนินงานของโครงงานการพัฒนาที่ได้กำหนดไว้ สาม ขั้นตอนสรุปผลการดำเนินงาน เมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติกิจกรรมตามแผนกำตามแผนการดำเนินโครงงานได้สรุปผลการดำเนินงานเป็นความสำเร็จตามเกณฑ์การประเมินผล ระยะที่สี่ นำเสนอโครงการที่ได้มีการดำเนินงาน ผลการศึกษา หนึ่ง สามารถทำให้ประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาระบบเปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง สามารถให้ช่วยให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สาม สามารถเขียนโค้ดระบบเปิดปิดด้วยโทรศัพท์มือถือใช้งานได้จริง สี่ ช่วยให้เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาโค้ดระบบเปิดปิดด้วยโทรศัพท์มือถือให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต ห้า สามารถเรียนรู้จากการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองและรู้จักการเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
สรุปผลการศึกษา การดำเนินโครงการพัฒนาระบบเปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่พวกเราได้กำหนดไว้ เพื่อความสะดวกเพื่อการเขียนโค้ดและความสะดวกสบาย ที่จะต้องเดินไปปิดสวิตช์ไฟไปเปิดหรือปิดสวิตช์ไฟด้วยตนเอง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เมื่อสิ้นสุดโครงการตามระยะเวลาที่พวกเรากำหนดการทำโครงงานไว้เป็นระยะเวลาประมาณ สาม เดือน พบว่าโครงการพัฒนาระบบเปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือ เมื่อทำการศึกษาและเรียนรู้การเขียนโค้ดแล้ว ระบบเปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือสำเร็จสามารถใช้งานได้จริง และมีประสิทธิภาพที่ดีเมื่อนำไปใช้งานจริง เมื่อปฏิบัติกิจกรรมสำเร็จแล้ว ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงานนี้นะคะ ประโยชน์ต่อสมาชิก หนึ่ง สมาชิกทุกคนได้ฝึกการทำงานเป็นทีมและสร้างความสามัคคีให้เกิดในหมู่คณะ สอง สมาชิกได้พัฒนาโครงการให้เกิดขึ้นด้วยตนเอง สาม สมาชิกได้ฝึกฝนตนเองในด้านอื่นๆ เช่น ความมีวินัยในการรู้จักบทบาทหน้าที่ที่ตนเองได้รับผิดชอบ การตรงต่อเวลา และการอดทนต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง ควรมีการเพิ่มเนื้อหาที่มีความหลากหลายในให้มากกว่านี้ สอง ควรเพิ่มแบบทดสอบให้มากกว่านี้ สาม ให้บุคคลมีส่วนร่วมในการทำโครงงาน และ สี่ ควรมีการสานต่อโครงงาน ให้เป็นโครงงานระยะยาวเพื่อเป็นโครงงานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ